ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายวรรณธงสาคำใหม่ ด้านการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน มีการกำหนดนโยบายการบริหาร จัดการสถานศึกษา มีการจัดวางระบบการประกันคุณภาพ โดยกำหนดบุคคล บทบาท หน้าที่ไว้อย่างชัดเจน ภายใต้โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย แผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม จนสถานศึกษาได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนส่งเสริมด้านอาชีพ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรการบริหารจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ครบทุกห้องเรียน ซึ่งจากการบริหารหลักสูตรทำให้หลักสูตรสถานศึกษามีลักษณะเด่นคือ เรื่องการสร้างพื้นฐานอาชีพให้กับนักเรียนระดับมัธยมต้น ด้านช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อมโลหะ และการทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน ด้านงานวิชาการ นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง จำนวน สิบสี่ เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน ได้เข้าร่วม สอง รายการ รวม ยี่สิบสาม รายการ เหรียญทองแดงระดับชาติจำนวน หนึ่ง รายการ ด้านครูผู้ฝึกสอน สามารถพัฒนาการเรียนการสอน จนได้รางวัลครูผู้สอนดีเด่นจำนวน ห้า คน คือ นายบัลลังก์จานคุณ และนายสัญญาชเวงกูล ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง นางไพรจิตไพรพยอม ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น สาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับมัธยมศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นางสำอางพิกากัน ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น สาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวชัทนันท์ ช้อยชด ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอน กลุ่มสาระภาษาไทย ระดับภาค ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ พี แอล ซี Wow Model โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้วยเทคนิคการใช้สัญลักษณ์นิ้วมือ แทนรูปสระในภาษาไทยประกอบเพลง ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไป มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการเบิกจ่ายตามระเบียบของทางราชการ มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่อย่างพอเพียง จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการบริหารกิจการนักเรียนและดูแลนักเรียน โรงเรียนได้จัดโครงการอาหารกลางวัน โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียน โครงการโรงเรียนสวยด้วยมือเรา โครงการแข่งขันกีฬาภายใน โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการให้คำปรึกษา ทุนการศึกษา การออกเยี่ยมบ้าน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง ได้เข้าร่วมประชุมสัมมนาเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะทางการบริหารร่วมกับองค์กรวิชาชีพ สอง ได้นำนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม และนวัตกรรมการบริหารแบบบูรณาการ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และสร้างความกลมกลืน สาม การสร้างความตระหนักและสร้างแรงจูงใจแก่คณะครูในรูปแบบผู้นำทางวิชาการ และผู้นำทางการบริหารในรูปแบบ พี แอล ซี และรูปแบบอื่น การปฏิบัติงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น หนึ่ง คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สอง นายกสมาคมบริหารอำเภอหนองฮี สาม ประธาน ซี เอฟ โอ งานศิลปหัตถกรรม กลุ่มสังคมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง จากการปฏิบัติงานด้านการบริหารสถานศึกษาอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ส่งผลให้ได้รับรางวัลการบริหารยอดเยี่ยม ด้านการใช้นวัตกรรมการจัดองค์กร จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ สอง ปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สาม มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ สี่ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ห้า มีการรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก มีการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม